อยู่ๆขนก็ลุกขึ้นมาเลยนะ เฮ้ย คนผมได้ยินเสียงอะไรนะ เหมือนเสียงพระธิดาเลย ปล่อยนะเว้ย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงไป เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ขึ้นมาตามหาภรรยาผมอีกวันแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะผมฝัน เหมือน ผมจะเห็นภรรยาของผม อยู่ที่นี่นะ ผมก็เลย อยากจะขึ้นมาตามที่ผมฝันดูว่าที่ผมฝันน่ะเป็นจริงไหม ก็ ไปตามหาที่ พ่อปู่นาคาบอกผมนะ ผมก็เจอนะ แต่ พอผมเผลอแป๊บเดียวจู่ๆก็หายตัวไปอีกรอบนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะถึงหายตัวไป หรืออาจมันจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าที่ให้ผมเห็น จะเอาไงต่อผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็ต้องพยายามตามหา ภรรยาให้เจอ ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปหาภรรยา กัน นี่นะทุกคน ตอนนี้ คนได้ยินเสียงอะไรไหม มันเป็นเสียงนกอะไรก็ไม่รู้นะ ร้องเสียงดังมากเลย คนได้ยินเหมือนผมจะได้ยินเสียง มีการพูดคุยอะไรกันนะ แต่ผมหาดูรอบๆผมแล้วนะ ผมไม่เห็นมีอะไรเลย และอีกอย่างตอนนี้ ที่นี่มันเงียบมากเลยนะ ทุกที่เลยนะทุกคนตอนนี้ ป่ามัน แห้งแล้งไปหลายจุดเลยนะตอนนี้ ผมรู้สึกได้เหมือนในฝันผมเลยนะตอนเนี้ย ตอนผมฝันอะเหมือนผมเดิน วนอยู่ในจุดเนี้ยที่เดียวอะ ที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะ ดูดิ หลายต้นเลย คือเหมือนในฝันผมเลยนะตอนนี้ เหมือนทุกอย่างเลย เหมือนมีอะไรดึงดูดให้ผมอยากมา เหมือนมีอะไรดึงดูดอยากให้ผมมาที่นี่นะ จู่ๆผมก็ อยากจะมาที่นี่เพื่อมาตามหานะ แล้วป่ามันก็ซับซ้อนมากเลยนะ ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ เรื่องพวก อาวุธติดตัวมาผมก็ใส่เป้มาข้างหลังนะ ผมก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วย แห้งแล้งมากเลยนะ ผม เดินทาง ไปข้างหน้านู่นต่อนะ ไปทุกคนเดินทางกันต่อ นี่นะทุกคน ผมก็เดินจากที่ผมชี้ไปเมื่อกี้นะเข้ามา ละ นี่ผมก็เดินทางมาตั้งแต่ เช้ามืดแล้วนะ ยังไม่สว่างแล้ว ผมมาถึงที่เนี้ย ประมาณ 8-9 โมงนะ เพราะว่า มันไกลนะกว่าผมจะมาถึงที่นี่ได้ ผมเลยต้องออกมาจากบ้านไวๆ แต่ผมยังไม่เจอเลยนะที่ผมฝัน ผมฝันว่าเหมือนมีบ้านอยู่หลังหนึ่งด้วยนะที่ผมฝันในความฝันผมอะผมเจออะ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่เจอ ที่ผมเดินตามหาเนี่ยผมตามหาบ้านอยู่หลังหนึ่งนะ ในฝันผมอะผมเจอตรงนั้นแหละ ภรรยาผมอะผมเจออยู่ในบ้านหลังนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่ป่ารกๆแม้แต่บ้านร้างหลังเดียวก็ยังไม่เจอนะ เหนื่อยนะทุกคนแดดดูทุกคนดูอากาศวันนี้ แดดแรงจ้าเลยนะ ตอนนี้เหงื่อเริ่มท่วมตัวแล้วนะ ผมจะขอ ทำการเดินลงไปตรงนี้ก่อนนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนมี ทางที่คนอื่นแหวกไว้นะ ไปเดี๋ยวเดินทางลงไปข้างล่างนี้กัน เหมือนผมจะได้ยินเสียงน้ำเลยนะทุกคน เดี๋ยว งั้นผมขอ นั่งพัก กินน้ำก่อนนะแล้วพูดคุยกับทุกคนก่อนว่า ผมมาที่เนี่ย <coughs> พูดคุยกับทุกคนก่อนนะ ผมตอนนี้ผมอาการผมแย่ละเหนื่อยละเดี๋ยวผมขอนั่งพักดื่มน้ำก่อน ก็เดินทางจะ เปิดให้ทุกคนดูต่อนะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวทำการนั่งพักก่อนนะทุกคน เพราะว่าที่ตรงนี้ดีสุดละพอผมมองแต่ละไร่ที่นะ ต้นไม้มันไม่มีใบเลย นะร้อน แต่ละต้นนะผมก็เลยหาที่มัน ร่ม ที่สุดอะ วันนี้ ก็ ไม่เตรียมอะไรมาเยอะนะเอาน้ำเปล่าไปอย่างเดียวนะเพราะว่าออกจากบ้านอะ ผมอะก็รับประทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะผม ที่หลายๆวันที่ผมไม่ได้ทานข้าวมาผมรู้สึกว่าผมปวดท้องและ ไม่มีแรงนะผมก็เลยต้องรับประทานข้าวตอนเช้าก่อน เพื่อจะได้มีแรงในการตามหานะ ผมก็เตรียมน้ำมา2 ขวดนะ ดื่มน้ำก่อน ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย ดีนะวันนี้ผมทานข้าวมาถ้าผมไม่ทานข้าววันนี้ ร่างกายผมแย่ และกว่าจะถึงก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะที่ตรงนี้ ผมเอะใจมากเลยนะทุกคน วันที่ผมไปเจอภรรยาผมที่ป่าอาถรรพ์ ผมได้ไปเจอตัวนางแล้วแต่ พอผมเผลอแป๊บเดียว ภรรยากลับหายตัวไปแบบ งงๆ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรถึงหายตัวไป ไก่ป่าทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปถามพ่อปู่นาคาอีกรอบว่า เพราะอะไรพระที่ภรรยาถึงหายไปในเมื่อได้เจอตัวแล้ว หรือ ภาพที่ผมเห็นนั้นอาจจะเป็นภาพลวงตา แต่ก็ไม่อาจใช่ภาพลวงตาหรอกนะทุกคนเพราะว่า ผมอะได้ไป ปลุกนางแล้วไปจับตัวนางแล้วแต่นางก็ไม่มี ปฏิกิริยาตอบรับกับผมเลยนะ นางไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับผมเลย นางอยู่นิ่งเลย ไปทุกคนเดี๋ยวงั้นผมขอเดินทางต่อนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการเดินทาง ลงมาจากที่ผมนั่งพักแล้วนะ ทุกคน ผมจะเจออะไรบางอย่าง อยู่ที่นี่นะ เห็นไหม บ้านร้าง เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูก่อนนะว่า ตรงนี้แหละที่ผมฝัน ใช่เลยทุกคน เหมือนในฝันผมเป๊ะเลย บ้านหลังเขียวๆนะ เดี๋ยวผมจะขอ เข้าไปดูข้างในกันนะ อยู่ๆ ขนก็ลุกขึ้นมาเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะความกลัวหรือความเป็นห่วงของผมหรือเปล่า ดูรอบๆ นะ ผมพยายามหาดูรอบๆ ก่อนนะ เฮ้ย ทุกคน สภาพไม่น่ามีการมาอยู่นะ เฮ้ย มันมีน้ำอยู่ข้างล่างนี้ได้ไง รูอะไรวะ เหมือนในฝันผมเป๊ะเลยนะ ผมอะ ฝันว่าผมมาโผล่อยู่ที่ตรงนี้ บ้านร้างตรงนี้เลย เดี๋ยวผมตั้งจิตภาวนาก่อนนะว่า ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ คอยคุ้มครองผมด้วยนะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำร้ายหรือบุกรุกที่ตรงนี้นะ ผมแค่มาตามหาภรรยาผมที่มาตามหาภรรยาของผมที่หายตัวไปนะ เดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปสำรวจข้างในนะ เผื่อจะเจอนะ เผื่อจะทราบเบาะแสอะไรบางอย่างขึ้นมา ผมต้องค่อยๆย่องนะ ถึงผมไปไวหรือแบบไม่ทันระวังตัว อาจมีอะไรเข้ามาทำร้ายผมก็ได้นะ กระจกอยู่ดีๆก็เปิดปิดเองนะ คนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงดังมากเลย นี่นะทุกคน เฮ้ย อะไรห้อยลงมานะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรนะ เหมือนเสียงพระธิดาเลย ไหนวะ ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างอะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย คน เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ มึงปล่อย เฮ้ย
มึงโดนกู
เฮ้ย ปล่อยกู เฮ้ย
มึงไม่มีวันได้คืน
เฮ้ย มึงจะเอาไปไหน เอาคืนกูมา
เฮ้ย ไป ไป ไปกู
เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ทุกคน มันเป็นใครไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวผมเปิดกล้องหน้าให้ทุกคนดูนะ ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมเจอแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นพระธิดาหรือเปล่า อีกอย่างคล้ายพระธิดามากเลย แต่ไอ้คนนั้นน่ะมันเป็นใคร โอ้ ผมเข้ามาปุ๊บผมวางกล้องเลยนะ ผมรีบจัดการมันเพื่อจะดูผู้หญิงคนนั้นว่าใช่พระธิดาหรือเปล่า แต่ผมไม่ทันได้ดูนะ ถีบผมล้มเลย และอีกอย่าง มันพูดกับผมอยู่เมื่อกี้นะ มันเข้ามาทำร้ายผมนะ จู่ๆมันก็หายไปกับตาเลย มันใช้อาคมอะไรของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปนี้แล้วไปดูข้างบนก่อนนะ ผมจะไม่ถ่าย เมื่อกี้เนี่ยผมถ่ายไง ผมไม่มีโอกาสได้เอาของอาคมออกมาจากกระเป๋าผมนะ มันไม่รู้ด้วยซ้ำไอ้คนนั้นว่าผมมีของมีดอาคมมาด้วย ไปทุกคน เดี๋ยวฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ผมรู้สึกปวดแขนมากเลย ไปทุกคน เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ